เรามาเฉลยกันนะครับที่ข้อ 13 ของข้อสอบสวนปี 65 กันนะครับ ข้อสอบข้อนี้ถามว่านักเรียนนะครับทำการผสมทดสอบแมลงหวี่พันธุ์แท้ นักเรียนคงจะเก่งมากๆนะครับ มีอุปกรณ์ในการทดลองเยอะเลย พันธุ์แท้ลักษณะขาสั้นซึ่งเป็นลักษณะมิวแทนต์นะครับ กับแมลงหวี่ซึ่งมีลักษณะขายาวเป็นลักษณะปกติ ได้ผลดังตารางนะครับ มีการทดลอง 2 การทดลองเลยใช่ไหมครับ ให้เราคิดไว้ในใจก่อนเสมอนะครับ ถ้าเขาให้มา2การทดลองแบบนี้มันน่าจะเป็นการผสมรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า reciprocal test นะครับ หรือว่าการผสมสลับลักษณะเพื่อทดสอบว่าลักษณะตัวนั้นนะครับ มันอยู่บนโครโมโซมเพศ หรืออยู่บนโครโมโซมร่างกายนะครับ เรามาดูผลการทดสอบกันนะครับ การทดลองที่ 1 เขาบอกว่าให้ตัวผู้นะครับ ขาสั้น ผสมกับตัวเมียขายาว นะครับ ลองดูก่อนเนาะดูแบบคร่าวๆก่อน ในขณะที่การทดลองที่ 2 เขาให้ตัวผู้ขายาว ตัวเมียขาสั้นเป็นไงครับ สลับกันไหมตัวผู้ขาสั้นกับตัวผู้ขายาวเห็นไหมครับ สลับลักษณะกันถูกไหมครับ แล้วเราดูผลครับ ผลที่ออกมาก็คือ การทดลองที่ 1 ให้ตัวเมียขาสั้นนะครับ 48 ตัว ตัวผู้ขายาว 52 ตัว สัดส่วนก็คือแทบจะเป็น 1 ต่อ 1 ถูกไหมครับ และเมื่อผสมสลับปั๊บ เขาให้ตัวเมียนะครับออกมาเป็น ตัวเมียขาสั้นต่อตัวผู้ ซึ่งก็มีขาสั้นนะครับ ในสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันก็คือ 1 ต่อ 1 ปรากฏว่าลูกที่ออกมานะครับ สัดส่วนเหมือนเดิมไหม สัดส่วนไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า F1 เนี่ย นะครับของการทดลองที่1เนาะก็จะเป็นขาสั้นต่อขายาว ในขณะที่ถ้าเป็นการทดลองที่2ขาสั้นต่อขาสั้น มันตีความว่าอะไรครับ มันตีความว่าลักษณะนี้มันอยู่บนโครโมโซม X นั่นเองนะครับ แล้วถ้ามันอยู่บนออโตโซมมันจะเป็นยังไง นะครับ ถ้ามันอยู่บนออโตโซมก็เป็นเหมือนกฎของเมนเดลปกติ ก็คือสัดส่วนจะไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าจะมีการสลับเพศถูกไหม แต่อันนี้เมื่อมีการสลับเพศกันแล้ว ปรากฏว่า F1 มันผิดปกติไป มันก็ต้องอยู่บนโครโมโซมเพศนะครับ ดังนั้นสรุปก็คือ จะบอกว่าโรคก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่โรคใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าลักษณะนี้ อยู่บน Y หรือ X ดีครับ อยู่บน X นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าการผสมนะครับ ควรจะให้จีโนไทป์ ในลักษณะอะไรกันบ้างนะครับ เรารู้แล้วว่ามันอยู่บน X ถูกไหมครับ ตัวผู้ขาสั้นครับ ตัวผู้เป็น X Y นะครับ แมลงหวี่มีการกำหนดเพศแบบคน ถูกไหมครับ ตัวเมียขายาว ตัวเมียเป็น XX นะครับ <coughs> ตัวผู้ขาสั้นเราจะให้ตัวผู้เป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยดี นะครับเราดูก่อนว่าลูกที่เกิดมาเป็นอะไร นะครับตัวผู้เขาเป็นขาสั้นถูกไหมครับตัวเมียเป็นขายาว นะครับ ตัวเมียเป็นขายาวแปลว่า ตัวผู้ที่จะเกิดมาหมายถึงลูกที่จะเกิดมาเนี่ยนะครับจะต้องรับ X จากคุณแม่เขาใช่ไหมครับ ถ้าตัวเมียขายาวนะครับเอาไปให้ Y นะครับตัวผู้ก็ต้องมีขายาวด้วย นะครับในขณะที่ X ของพ่อเนี่ยจะเอาไปให้ลูกใช่ไหมครับ ลูกที่ออกมาปรากฏว่า เป็นตัวเมียขาสั้นตามพ่อทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นขาสั้นมันจะต้องเป็นลักษณะเด่นฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเขามีขาสั้น ถูกไหมครับแม่มีขายาวแต่ว่าตัวเมียที่ออกมามีขาสั้นตามพ่อถูกไหมเพราะฉะนั้นเอา X ของพ่อมาข่ม X ของแม่ ดังนั้น X ของพ่อจะต้องเป็นลักษณะเด่นก็คือเป็น XA ใหญ่ ส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียขายาวมันจะต้องเป็น A เล็ก A เล็กทั้งคู่ถูกปะ อ่ะในขณะที่ F1 ตัวเมียขาสั้นจีโนไทป์คืออะไรครับก็คือ X A ใหญ่ X A เล็กถูกไหมครับตัวผู้ขายาวก็ต้องเป็น X A เล็ก Y ชิลไหมครับชิลพอสมควรนะ ในขณะที่การทดลองที่2ก็ผสมสลับลักษณะกันเนาะ เรียกว่า reciprocal test นะครับหรือว่า reciprocal cross ก็ได้นะครับ ตัวผู้ขายาวตัวผู้เป็น X A เล็ก Y นะครับ cross กันกับตัวเมียขาสั้น ต้องเป็น X A ใหญ่ X A ใหญ่นะครับ ได้รุ่นลูกออกมาเป็นตัวเมียขาสั้นก็จะต้องเป็น X A เล็ก X A ใหญ่ X A เล็กนะครับส่วนตัวผู้ครับ ก็จะต้องเป็น X A ใหญ่ Y อ่ะคราวนี้มาดูซิ ข้อใดสรุปถูกต้องนะครับลักษณะขาสั้นถูกควบคุมด้วยแอลลิลด้อยนะครับ ขาสั้นเป็นแอลลิล เด่นนะครับไม่ใช่ด้อย ยีนที่ควบคุมลักษณะขาสั้นอยู่บนโครโมโซมร่างกายผิดตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ เราดูผลที่ FR แล้วนะ F1 ใช่ไหมครับเนาะวิธีการดู reciprocal test นะครับ คอควายครับหากนำแมลงหวี่รุ่น F1 จากการทดลองที่1นะครับ ผสมกันเองลูกที่ได้จะเป็นตัวเมียขาสั้นทั้งหมดจริงหรือเปล่า ลองดูซิ เอา X A ใหญ่กับ X A เล็ก ก็คือตัวนี้นะครับมาตรงนี้เนาะแล้วก็ผสมด้วย X A เล็ก Y ลูกที่ออกมาจะเป็น X A ใหญ่ X A เล็ก X A เล็ก X A เล็ก X A ใหญ่ Y และ X A เล็ก Y ปรากฏว่าเป็นตัวเมียขาสั้นทั้งหมดไหม ไม่ใช่นะครับ มีทั้งขาสั้นแล้วก็ขายาวด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือข้อเดียวแล้วแหละนะ แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นข้ององูที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งใช่หรือเปล่ามาดูซิ หากนำแมลงหวี่ F1 ของการทดลองที่2นะครับ ก็คือ X A ใหญ่ X A เล็ก cross กันกับ X A ใหญ่ Y นะครับ จะได้ลูกขาสั้นและขายาวในสัดส่วน 3 ต่อ 1 ใช่หรือเปล่า X A ใหญ่ X A ใหญ่ X A ใหญ่ X A เล็ก X A ใหญ่ Y และ X A เล็ก Y ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขายาวต่อขาสั้นก็คือสัดส่วน 3 ต่อ 1 ถูกไหม 3 ต่อ 1 เป๊ะเลยนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายเกินไป แต่ข้อนี้ส่วนตัวพี่แล้วพี่คิดว่ามันยากนะ โอเคครับ เราจะต้องจับหลักของ reciprocal test ให้แม่น ก็จะทำข้อสอบในแนวนี้ได้นะครับ